สวัสดีค่ะ มื้อนี้หน่อยได้ไข่มดแดงมานะจ๊ะ หน่อยจะเก็บไว้ถ้ากินยามมันบ่มีนะจ๊ะ ก็เลยสิใส่ขวดน้ำไว้จ้า
ขั้นตอนแรกหน่อยก็เอาไข่มดแดงที่มันเปื้อนอันแป้งมันที่เขาไปหามานะจ๊ะ ล้างออกให้มันหมดนะคะ ล้างให้สะอาด เสร็จแล้วน้ำอันนี้เป็นน้ำกรองนะคะ จะมีเครื่องกรองอยู่ข้างล่าง แล้วหน่อยก็ล้างขวดแล้วก็เอามาใส่นะคะ ใส่น้ำก่อนหน้านี้ใส่น้ำไปจักหน่อยเคิ่งขวดนะคะ แล้วก็กรอกไข่มดแดงอันเบาๆนะคะ เบาๆมือนะจ๊ะ อันนี้หน่อยใช้ภาพเร็วมันก็เลยเหมือนแบบรุนแรงนิดนึง <laughs> นะคะ เสร็จแล้วจ้านะคะ ได้ 3 ขวด ขีดละ 40 พุ้นเด้อจ้าเนี่ย เสร็จแล้วหน่อยก็จะเอามาแช่ไว้เนี่ย ใส่ได้หลายขวดแล้วนะจ๊ะเนี่ย 8 ขวดแล้ว เอาไว้ถ้ากินยามมันบ่มีหายากนะจ๊ะ